รายการ Morning Entertain เรามีนัดกันทุกวันเลย
อยากรู้มาก
ดีครับ ก็ต้องรอติดตามชมครับ
ได้ฟินแน่นอน
ชาวแฟชั่นกูรูนะคะ
Hollywood News วันนี้นะครับผม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม รายการ TVPOOL Celeb Spy ในวันนี้จะทำการเปิดประวัติของดาราศิลปินหนุ่มหล่อ เจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพ ที่ใครหลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นไอดอลในการดำเนินชีวิต แต่เรื่องราวของเขาจะขั้นเทพอย่างที่คิดไว้หรือไม่ และเขาเลือกทางเดินวิถีชีวิตไว้อย่างไร ช่วงหน้าห้ามพลาด แต่ตอนนี้พบกับช่วงจับตายเซเลบ
ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรักของสาวไอซ์อภิษฎา ก็ยังไม่ฟันธงชัดๆสักทีนะคะว่าไฮโซแบงค์ทายาทรีสอร์ทเขาใหญ่จะเป็นหวานใจตัวจริงหรือเปล่า เพราะสาวไอซ์มักจะบอกเสมอว่าขอเวลาให้เลือกอีกสักหน่อยเถอะ แต่พอเจอภาพปาปารัสซี่ชุดเนี้ยเดียนก็อดคิดไม่ได้นะคะว่าหนุ่มคนที่เห็นเนี่ยจะใช่ไฮโซแบงค์หรือไม่ แต่บอกเลยว่าถ้าใช่มีหวังคนรอบข้างสาวไอซ์ที่ลุ้นๆเชียร์ๆคู่นี้กันอยู่ก็คงจะได้เฮกันไปตามๆกัน แต่ถึงหนุ่มในภาพจะไม่ใช่หนุ่มแบงค์เดียนก็บอกเลยว่ายังไงทุกคนก็ต้องอิจฉาเป้าหมายของเราเป็นแถบๆก็แหม เห็นหน้าตาหนุ่มที่ว่าไม่ใช่เล่นๆเลยนะคะ แถมหุ่นเนี่ยยังแซ่บลืมอีกต่างหาก ไม่มีวี่แววว่าจะส่อเค้าเลิกกันเลยล่ะคะสำหรับคู่รักสุดน่ารักอย่างหนุ่มแม็กและสาวปุยฝ้ายแห่งบ้าน AF เพราะรักของทั้งคู่น่ะยังหวานดีเสมอต้นเสมอปลายคบกันมานานแค่ไหนแต่ความสวีทก็ยังเหมือนเดิมวันก่อนสปายของเราไปส่องเจอทั้งคู่เลยเดินตามกันซะหน่อย ดูสิยังเห็นเดินควงกันช้อปปิ้งสบายอกสบายใจไร้แววงอนกันแบบนี้ก็อิจฉาจุดนี้บอกเลยว่าอยากมองต่อแต่ก็ทนเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ได้จริงๆค่ะ
ท่านผู้ชมคะ เมื่อต้นรายการที่เราบอกไว้ว่าจะเปิดประวัติของเจ้าของฉายาหล่อขั้นเทพคนนี้ ว่าเรื่องราวของเขาจะขั้นเทพอย่างที่คิดไว้หรือไม่ และเขาเลือกทางเดินชีวิตไว้อย่างไร นี่คือเรื่องราวของโดมปกรณ์ลำ
และในวันนี้ทีม spy ของเราได้รับคำสั่งให้ไปตามสืบประวัติโดมปกรณ์ลำ แต่ก่อนอื่นเราไปเปิดแฟ้มประวัติของเขากันก่อนครับ โดมปกรณ์ลำ นักแสดงชาวไทย อดีตนักร้องวงโนโลโก้ ปัจจุบันเป็นนักร้องภายใต้การบริหารงานของค่ายเพลง Iconic Records ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมา และนั่งแท่นผู้บริหารภายใต้บริษัท Iconic Clubbing Studio จำกัด
เอาชนะตัวเองด้วยหัวใจ ไม่ทุกข์ร้อนไม่กังวลอะไร เอาชนะตัวเองด้วยหัวใจ อยากแค่ไหนมันก็ต้องลองดู อยู่กับมันทั้งพื้นที่
เด็กชายสยามลำ เป็นชื่อเดิมของหนุ่มโดมปกรณ์ เป็นชื่อที่พยาบาลโรงพยาบาลสุขุมวิทตั้งให้เมื่อวันที่ 12 กันยายน พ.ศ. 2522 ซึ่งในสมัยนั้นต้องทำการแจ้งเกิดทันที แต่คุณแม่ไม่ได้แจ้ง เพราะถูกบล็อกหลัง และสลบไปหลังทำคลอดเสร็จ พยาบาลจึงได้แจ้งชื่อแทน ก่อนจะเปลี่ยนชื่อเป็นปกรณ์ลำในภายหลัง โดมเป็นลูกครึ่งไทย จีน เยอรมัน ลูกชายคนเดียวของคุณแม่รัตนาพรคูพิรม ซึ่งมีเชื้อสายลูกครึ่งไทย จีน เยอรมัน ส่วนคุณพ่อเป็นชาวสิงคโปร์ไม่ทราบชื่อ ในช่วงชีวิตของเขาก็มีแต่คุณแม่คนเดียวเท่านั้นที่ทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อ ทั้งแม่และเพื่อน คอยดูแลเขาทุกอย่างตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน ด้านการศึกษาหนุ่มโดมเคยเรียนอนุบาลที่โรงเรียนยุคนธรก่อนจะมาเรียนประถมที่โรงเรียนเรวดี และหลังจากเรียนจบม.3 ที่โรงเรียนปานพันธ์วิทยา ย่านลาดพร้าว เขาก็เริ่มค้นหาตัวเองเจอว่าชอบเพลงแนวเทคโนและชอบ mix sound จึงทำให้เขาตัดสินใจเดินบนเส้นทางฝันไปศึกษาต่อด้าน sound engineer ที่สหรัฐอเมริกา รัฐแคลิฟอร์เนีย เมืองซานฟรานซิสโก ขึ้นชื่อวีรกรรมสุดแสบก็ไม่แพ้ใคร สำหรับหนุ่มโดมคนนี้เป็นเด็กที่ซนและดื้อมากโดยเฉพาะช่วงอายุ 14-16 ปีเป็นช่วงที่แม่ของเขาต้องเครียดมากไม่ว่าจะเป็นโดดเรียนบ่อยจนถูกเรียกผู้ปกครองแกล้งเพื่อนจนเกิดเป็นเรื่องใหญ่โตนำเรื่องปวดหัวมาให้คุณแม่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งท่านเองก็หวังอยากให้เขาได้ผลการเรียนที่ดีแต่ก็ไม่ได้ดั่งใจหวังเพราะตั้งแต่เรียนมาเขาไม่เคยได้เกรดเฉลี่ยเกิน 2.4 ช่วงชีวิตวัยรุ่นของดาราศิลปินสุดหล่อคนนี้ใครจะรู้ว่าเขาเป็นคนหัวรุนแรงคนหนึ่งเขามักจะแข็งข้อและต่อต้านทุกคนที่ขัดใจและไม่เข้าใจเขาเพราะนิสัยเขาเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่ก็เป็นช่วงเวลาสมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นเท่านั้นและสิ่งเดียวที่ทำให้เขาเย็นลงได้ก็คือการระลึกถึงคุณพ่อและคุณแม่เสมอ ในช่วงอายุ 16 ปีทำให้เขามีงานทำตั้งแต่เด็ก งานจึงเป็นตัวช่วยดึงให้เขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้นทำให้มีความรับผิดชอบมากขึ้นและที่สำคัญทำให้ได้สติสิ่งเหล่านี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของเขาจากเด็กเกเรและอารมณ์รุนแรงคนหนึ่งให้กลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดมีกรอบมากขึ้นใช้เหตุและผลมาดำเนินชีวิต ท่านผู้ชมครับเราพักการเปิดประวัติไว้เท่านี้ก่อนตอนนี้สายของเรารายงานเข้ามาว่าเจอเป้าหมายของเราแล้วครับ ทีมสปายของเรารายงานเข้ามาว่าเจอหนุ่มโดมปกรณ์ลำควงสาวกลางห้างดังแต่สาวที่ว่านี้จะใช่หวานใจเมทัลสุขขาวสมาชิกวงเดอะพอยซันในสัง